8:59 นาทีห้องข่าวบันเทิงอัปเดตกันต่อนะครับช่วงนี้กระแสดาราถูกยืมเงินนี่โอ้โหเป็นที่กล่าวขานกันเลยนะครับแม้แต่พี่แอนทองประสมนี่ก็เคยโดนเหรอพี่กี้
จ้ะ ไม่รอดอยู่แล้วค่ะพี่แอนเข้าวงการบันเทิงมานานมากๆวงการบันเทิงก็จะมีคนขอความช่วยเหลือหน่อยยืมเงินหน่อยแต่ว่าได้คืนหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามพี่แอนประสบการณ์ครั้งนี้ตรงมากเชิญค่ะ
เชิญครับ
ในวงการเหรอ ก็มีค่ะ10คนที่ยืมแอนก็อาจจะได้คืนนะคนหนึ่ง <laughs> อะไรเงี้ย เมื่อไหร่ที่มันหลุดไปแล้วสำหรับแอนนะสำหรับตัวแอนที่โดนมามันก็จะไม่รู้จะเอาคืนยังไงอะไรเงี้ย ตอนหลังก็เลยไม่ให้เลย <laughs> ไม่ให้ยืมเลยอะไรเงี้ยโดนค่ะ ก็ไม่ให้แล้วก็ได้แต่แค่นี้ก็ได้จะจดจำไปอะไรเงี้ย ก็จำชื่อได้หมด <laughs> ก็จำได้แล้วก็ no more แค่นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่เบาหรอก มันก็เราก็ทำมาหากินมา แต่ว่าเขาไม่คืนอ่ะ ไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ตามก็ไม่เจอหรือเจอหน้าก็หลบไปอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างเราก็มองว่าช่วยกันเป็นคนรู้จักกัน แล้วก็ครั้งเดียวเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองแบบนั้น แอนทวงนะพยายามจำนะพอดีมันนานแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็เขาก็จะมีคำตอบบนๆแบบเดิมอะแล้วเราก็จะต้องทำใจเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแอนยังไม่ได้ถึงขั้นเสียก้อนใหญ่ไง อันนี้มันเป็นก้อนที่แอนก็ไม่ได้กล้าให้ใครยืมเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่แบบเป็นบทเรียนอ่ะอุ้ยอย่าไปรู้มันเลยเจ็บปวดเหลือเกิน <laughs>